กันอยู่
ซิกเปิดสอแดงหน่อย
ตะกร้าฟ้ามา
อยู่ฟอรัมไดอ่ะได้ยินเสียงอยู่ฟอรัมไดอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
ดาวแล้ว
นี่อยู่คนเดียวนี่ปิดเลยปิดเลย
โอ้ยเจอตัวที่ โอ้ย
สถานการณ์หน้างานนะอีเกิลกำลังไป
ยังที่ปิด
ชนกันเองดิ
ทีละตัว
ลงแล้ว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 นี่นี่หน้ารถ ดาวหนึ่ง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 หันหันหัน AK ปืนปืนปืนชมพู ปืนชมพูดาวปืนชมพูดาวหันหันหัน ไอ้นี่นี่เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวดาวเสื้อกันหนาวดาว ดาวหมดดาวหมดดาวหมดนี่นี่บ้าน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  ดาวหมดดาวหมดดาวหมด
ดาวดาวหมดโคไฟโคไฟโคไฟ
ไทยรัฐไทยรัฐอยู่ไทยรัฐอยู่
พี่ตัดยางให้ฉี่แล้ว
ไทยรัฐ
ดันไปดันไป
มีไทยรัฐอยู่
ชนครับชนครับ